สวัสดีค่ะ เที่ยวสวนสัตว์บัตรค่าเข้าชมราคา สามสิบ บาท สวนสัตว์บึงฉวาก จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นสวนสัตว์ริมบึงธรรมชาติร่มรื่น เดินเที่ยวชมตลอดเส้นทาง เวลาเปิดปิดตามนี้เลยค่ะ ที่นี่มีสัตว์อะไรน่าสนใจเราไปดูกันเลยไลเกอร์นอนพักใต้ต้นไม้ตัวใหญ่มากๆ ไลเกอร์เป็นเสือที่เกิดจากสิงโตตัวผู้ผสมกับเสือโคร่งตัวเมีย มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเสือและสิงโตซะอีก มีน้ำหนักตัวมากราวๆ สี่ร้อยห้าสิบสาม กิโล อายุเฉลี่ยไม่เกิน เจ็ด ปีค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะเสือโคร่งนอนหลบแดดใต้ต้นไม้ใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก เสือโคร่งตัวนี้อยู่ใกล้มากๆ
ทางนี้ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย กระพริบตาหน่อย กระพริบตาหน่อย กระพริบตาอีก เอ๊ะรู้ด้วย กระพริบตาหน่อย เอ๊ะกระพริบ กระพริบหน่อย กระพริบตาอีก ก็ไม่บังคับแล้ว กระพริบหน่อยนึง กระพริบตาหน่อยเราจะได้รู้ว่ารู้จริง
ถึงแดดจะแรง วิวทิวทัศน์สวย ลมโชยพัดเย็นสบาย ช่วยคลายร้อนได้ดีเลยค่ะไปดูเสือโคร่งขาวกันต่อค่ะป้ายเตือน อย่ายื่นนิ้วมือเข้าไปในกรงสัตว์ ห้ามขว้างปาสิ่งของใส่สัตว์นะคะ
ตัวนี้หน้ามันดุใช้ได้เลยนะเนี่ย
ท่านอนเหมือนแมว ดูสง่าองอาจ ขนพื้นสีขาวลายสีน้ำตาลเข้มอายุ สิบ ปี เป็นเสือที่กำลังสูญพันธุ์ ปัจจุบันพบได้น้อยมากในธรรมชาติ
โอ้โอ้อุ้ยเบาๆเบาๆเล่นกันเบาๆ
ตัวนี้เดินมาทักทายแล้วก็เดินหนีไป เสือขาวตัวนี้ก็นอนพิงกรง อ้าปากน้ำลายไหลย้อยดูท่าทางน่าจะร้อน เสือขาวที่อยู่ในกรงนี้ ตัวค่อนข้างผอมอยู่ระหว่างการรักษา เดินวนไปเดินวนมาดูท่าน่าสับสน ชื่อเจ้าหมอกเพศผู้อายุ สิบสาม ปีค่ะ เจ้าหมอกหายป่วยไวๆนะคะ เสือขาวตัวนี้ก็นอนชิล ใครเดินผ่านไปผ่านมาไม่สนเลย
เอานิ้วจิ้มได้หรือเปล่าเนี่ย
เสือดำเจ้าโอเลี้ยงเพศเมีย และเสือดำเจ้าเฉาก๊วยเพศผู้อายุ สิบเอ็ด ปี เสือโคร่งเจ้าภูเขียว และเจ้าข้าวต้มเป็นเพศเมียทั้งสองตัว อายุ เก้าสิบหก ปีค่ะ เสือดาวเจ้าวันอายุ สิบหก ปี
Okay.
อีกตัวหนึ่งชื่อเจ้าทรีอายุ สิบห้า ปี เป็นเสือดาวเพศผู้ทั้งสองตัวเลยค่ะ ไปเดินดูสัตว์กันต่อเลยค่ะ ห้อยโหนซุกซนกระโดดไปมา ลิงกระรอกค่ะ ชอบอยู่กันเป็นฝูง นิสัยไม่ดุร้าย ไม่ก้าวร้าว เป็นลิงที่มีขนาดตัวที่เล็ก ขนของลิงกระรอกก็จะเป็นสีน้ำตาล แซมด้วยสีเทาคล้ายกระรอก ตัวนี้ก็จ้องมองกล้อง ทำท่าทีเหมือนสงสัย ตัวนี้ก็นอนห้อยแขนในท่าที่สบาย นอนนิ่งไม่นานก็เดินไต่ไปต่อ ตรงนี้ก็เป็นอาณาเขตของเมียแคท ซุกซนไม่ค่อยจะอยู่นิ่งๆ นอนกลิ้งไปกลิ้งมา ชะเง้อหน้ามองซ้ายมองขวา ท่าทางก็ดูน่ารักดีค่ะ
ชอบบรรยากาศแบบนี้ดูร่มรื่นดีเนาะ
ระหว่างการเดินชมสัตว์ ก็เดินแวะริมบึงสูดอากาศสดชื่น มีเครื่องดื่มเย็นๆ นั่งรับลมชิลๆก็ดีไม่น้อยเลยค่ะ ไปดูกรงนกยักษ์กันต่อ กรงใหญ่ขนาดนี้ นกก็ต้องตัวใหญ่แน่นอนเลยค่ะ นกกก หรือจะเรียกนกกาฮังก็ได้ค่ะ ตัวใหญ่มากๆ อย่าเอามือไปแหย่สัมผัสตัวนกนะคะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
เจ้ากวางเพศเมียตัวนี้คุ้นชินกับคนมีชื่อเรียกว่าน้องอ้อย น้องอ้อยกำลังกินหญ้า ถ้ามองผิวเผินก็คล้ายลูกวัวมากๆเลยค่ะ
เอ๊ะ นั่นมันนกยูงตัวผู้หรือตัวเมีย
นกยูงตัวเมียก็เดินเล่นชิวๆ ไม่ตื่นกลัวผู้คน ตัวนี้ก็นกยูงตัวผู้จะมีขนหางที่ยาวสวยค่ะ สวนสัตว์บึงฉวากก็ยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆให้ดูอีกมากมาย ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่สวนสัตว์ใกล้จะปิดแล้ว เฮ้ย น่าเสียดายกำลังเดินเที่ยวสนุกเลยค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ